เรื่องกับคนที่ไม่เห็นด้วยนะกับเราจะจัดงานอลังการอะไรอย่างเงี้ยจัดงาน องค์ปู่อย่างเงี้ยช่วยลุงช่วยป้าจัดงานองค์ปู่อะไรเงี้ยอลังการคนเขาไม่เห็นด้วยว่ามันอลังการเกินไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ ก็คือปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวก็ มีเท่าไหร่แล้วก็ต้องใส่ไปให้หมดอยู่แล้วใช่ไหมเหมือนต่อยมวยยกเดียวอ่ะ มันจะไปแยบแยบแยบทำไมอ่ะใช่ไหมมันก็มีเท่าไหร่แล้วก็ใส่ให้หมดอยู่แล้ว ไม่ต้อง มันก็ไม่ต้องไปห่วงหรอก ลุงสิ้นเปลืองอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะลุงเขาบริหารจัดการเขาเองได้ ไม่ต้องไปห่วงหรอกว่าจะต้องลุงต้องมีเงินสำรองอะไรไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกครับ ลุงเขา ไปเรียนเศรษฐกิจพอเพียงมานะฮะ ลุงนะเขาไปเรียนเศรษฐกิจพอเพียงมาของ พ่อหลวงร.9นะครับเขาบริหารจัดการเงินเขาเป็นนะ ไอ้พวกเรานี่แหละ ไปสร้างปัญหาให้เขาอะ เป็นห่วงเขาอย่างโน้นเป็นห่วงเขาอย่างนี้เป็นห่วงเขาอย่างนั้นไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกครับ เขาบรรลุนิติภาวะแล้วอายุ ทำลูกเป็นตั้งสองลูกแล้วอ่ะ สวัสดีเจ้าแม่อุ้ยเหนียวนึ่งสวัสดีเจ้า มายุราเคเคศรีนวล ธนิดารัตตานาวีลักษมีสวัสดีนะครับผม นะ ไม่ต้องไอ้นั่นกันดีกว่านะครับผมว่านะก็คือต่างคนต่างทำต่างคนต่างมีแนวคิดต่างคนต่างทำอยากระดมทุนช่วยลุงก็หาของเอาของลุงไปขายก็ขายไปเลยนะครับไม่มีใครห้ามนะครับขายไปโลด ขายไปเลยจะตั้งเป้ากี่พันกี่ร้อยกี่เท่าไหร่กล่องก็จัดไปเลยนะครับ ไม่มีใครเขาไม่ว่าไปแขวะไปอะไรกันนะครับจะอลังการขนาดไหนก็เอาไปเถอะ ลุงเขา มีแรงผลิตเอามาส่งให้อยู่แล้ว แต่ถ้า ที่พวกเราทำอยู่เนี่ย เป็นพลังของ FC ที่จะร่วมถวายปู่เนี่ยเราจะไปเอาเงินนอกเหนือเอาเงินพวกนี้ไปออกไป นอก จุดประสงค์ของเราเนี่ยอย่าเลยนะครับอย่ามาคิดแนะนำนะครับ นะหาเรื่องให้ลุงนะอย่ามาแนะนำนะครับ อย่าไปหาเรื่องให้ลุงเขาเดือดร้อนนะ อิสระระดมนางรำ999คนนะ เอารำจริงแค่199พอที่เหลือเอาตังไปให้ลุงมึงขี้แตกเลยนะครับจะบอกให้ แหม ไม่ควรที่จะคิดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ อย่าแม้แต่จะคิดนะฮะ คนเดือดร้อนไม่ใช่อิสระนะรุ่นลุงพลนู่นเดือดร้อน โอ้โห คิดจะทำอะไรทำไปเลยทำอะไรก็ได้สิ่งดีๆที่ไม่ไปเดือดร้อนลุงป้าเขาอะแค่นี้ก็ได้แล้ว ใช่ไหมป๋ายังอยู่ปะเนี่ย จริงครับ พี่อาริรัตน์ ไปคิดแทนเขาทำไมเขามีสมอง แล้วลุงเขาอะเขาเรียน ตามรอย เศรษฐกิจพอเพียงขององค์พ่อหลวงมา พี่สำราญสวัสดีครับนี่คนนี้ก็ไม่ยอมเป็นพี่นะเราเรียกพี่พี่พี่ก็ยังจะมาป้าป้าป้าอยู่นั่นแหละนะสำราญจากอเมริกา <laughs> อย่าไปคิดมากเลยอะไรถ้ามันจะเกิดอยู่เฉยๆมันก็เกิดบางทีความห่วง ก็อาจทำร้ายเขาได้จริงพี่ ไอ้ที่เขาทุกข์ใจอะไรที่เขาไอ้นั่นน่ะทุกวันเนี่ยก็เพราะห่วงนั่นแหละ เป็นห่วง เขาด่ามาเนี่ยเป็นห่วงทำไมอยู่เฉยๆเดี๋ยวกูด่าแทนเลย พอกูด่าแทนปั๊บเป็นไงล่ะ <laughs> ลุงเดือดร้อน <laughs> แม่ราตรีสวัสดีจ้า <laughs> ทำความดีมันไม่ผิดหรอกนะจ๊ะก็นั่นแหละครับแต่ว่าถ้าทำวัตถุผิดวัตถุประสงค์มันผิดนะแม่ราตรีนะ ทำความดีมันไม่ผิดหรอกแต่ถ้าทำไปทำผิดวัตถุประสงค์นี่ผิดมหันต์เลยนะครับแต่ว่าไอ้คนทำมันไม่ผิดนะมันไม่เดือดร้อนนะ <coughs> ไอ้คนที่เราจะทำให้นั่นแหละโอ้ นะ เหมือนเอาระเบิดไปปาบ้านเขาเลยนะจะบอกให้ เขาอยู่ทุ่งนาของเขาเฉยๆนะ อย่าไปหวังดีแล้วประสงค์ร้ายนะครับ ห่วงยังไม่พอแถมห่วงอีกด้วยอะไรการอลงกรณ์แซ่ลี มีห่วงเลยเหรอ <laughs> ไม่ต้องไปห่วงครับคนเรานะบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับแล้วก็ เขามีสมองเขาคิดเองได้นะครับ คนทำไม่มีปัญหาคนไม่ทำกลับเดือดร้อน <laughs> คืออย่างนี้นะ เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยคนเขาก็จะว่า ลุงโดนคดีเพราะหมั่นไส้เพราะพูดมากนะครับคนเขาจะว่าอย่างเงี้ยเพราะปากไม่ไงพูดเยอะพูดมากอะไรเงี้ยนะ แต่ การที่ลุงพูดมากนะมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้พวกเราเนี่ยอย่างน้อยๆก็มีผมคนหนึ่งเนี่ย นะ อย่างน้อยๆก็มีผมคนหนึ่งอะที่ได้รับรู้ข้อมูลจากลุงใช่ไหมล่ะ และก็ต้องมีผมเชื่อว่าต้องมีพี่ๆ ที่ติดตามลุงเนี่ยก็เพราะว่าได้ความรู้ข้อมูลจากลุงใช่ไหม ไม่ใช่ว่ามันโดนคดีเพราะมันพูดมากนี่แหละไม่งั้นมันก็เงียบๆไปละไม่ใช่นะ ถ้าสมมุติว่าลุงโดนคดีโดยที่โดนแบบเงียบๆอ่ะ ใช่ไหม ถ้าลุงโดนคดีแบบโดนแบบเงียบๆล่ะแล้วพวกเราไม่ได้รู้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมเราไม่เห็นเลยว่าลุงเขาไปทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเชื่อตามไอ้คนที่มาเอาคดีมาใส่ลุงใช่ไหมล่ะ ถูกต้องไหมเราก็ต้องไปเชื่อตามเขา พอเราเชื่อตามเขาก็เหมือน เมื่ออดีตน่ะที่ แพะทั้งหลายในอดีตน่ะพอตำรวจจับแล้วก็ชี้ว่าไอ้นี่แหละคนทำคนเขาก็เชื่อปรึ้มไปเลยว่าไอ้นี่แหละมึงอ่ะเป็นคนทำใช่ไหมแต่นี่ ผมว่าบางคนเขาบอกว่าเป็นเพราะปากลุงอ่ะพูดมากเลยโดนคดีผมว่าดีที่สุดแล้วนะที่ลุงพูดมากอ่ะดีที่สุดแล้ว นะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะพอลุงก็เงียบเฉยเงียบเฉยอย่างเงี้ย พอลุงโดนคดีมาโอ้กูว่าแล้วไอ้นี่แหละไอ้เงียบเงียบนี่แหละแอบอยู่สุดท้ายก็แอบไม่รอดอย่างเงี้ยใช่ไหม ผมว่านะดีที่สุดแล้วนะที่ลุงพูดนะดีที่สุดแล้ว มันทำให้พวกเราได้รู้ว่าเฮ้ยมันทำไมมันไม่ตรงกันเลยวะอะไรเงี้ย ต่างๆนานาที่เผยออกมามันคนละทิศคนละทางกันอย่างเงี้ย แล้วไอ้ไปห่วงเขากลัวเขาไม่มีเงินสำรองกลัวเขาเป็นนั่นเป็นนี่กลัวเขาจะ ต้องกลัวต้องเดือดร้อน FC ไม่ต้องไปกลัวหรอกครับ อย่าง FC เนี่ย คนให้กำลังใจเขาก็ให้กำลังใจคนที่เขามีเงินเขาก็ให้กำลังเงินนะฮะ คนที่เขา ไม่มีทรัพย์เขาก็เปิดเขามีเงินจ่ายอินเทอร์เน็ตเขาก็เปิดดูคลิปเฉยๆก็เหมือนการช่วยหมดแหละทุกคนเขาช่วยหมด นะ